อ้าวถึงขั้นตอนนี้แล้วเหมือนมากๆค่ะคุณแม่ค่ะ สวัสดีค่ะ Papapha นะคะ พบกันกับแชร์สูตรสไลม์แชร์สูตรสไลม์วันนี้เป็นของน้องไรและสูตรไรนั้นตามดูกันเลยค่ะสวัสดีค่ะพี่ปาพรุ่งนี้เฮ้ยวันนี้หนูจะมาแชร์สูตรสไลม์ชื่อสูตรว่า พายสับปะรดเนื้อดีไปดูอุปกรณ์กันโลดเลยค่ะเอ้ยลืมหนูลืมบอกชื่อค่ะหนูชื่อฟ้าไปดูอุปกรณ์กันแค่ไปแค่ไปแค่ไปแค่อ้าวน้ำขุ่นค่ะกาวน้ำใส แชมพูครีมนวดผมค่ะครีมอาบน้ำโฟมล้างหน้าค่ะโฟมโกนหนวดจัดแต่งทรงผมค่ะเปล่า สีเหลืองค่ะกลิ่นสับปะรดมุกค่ะกากเพชรอะไรก็ได้พี่พาใช้สีเหลืองเลยเนาะยาทำสไลม์มันมีแค่นี้ให้ไงเราไปเริ่มลงมือทำกันเลยน้องบอกว่าทำตัวขนมกันก่อนไม่ใช่ไปทำสไลม์ค่ะไปค่ะ มาค่ะทุกคนขั้นตอนแรกนะคะเราจะใส่แชมพูลงไปก่อน2ช้อนชาค่ะพี่พาใช้กะละมังใหญ่เลยนะเพราะน้องบอกต้องตีให้ขึ้นฟูค่ะนี่หนึ่ง นั้นนะคะใช้ครีมนวดผม1ช้อนชาค่ะ นี่รักของแม่มา <laughs> แพงมากแล้วเนี่ยโรโด ก็ใช้โฟมล้างหน้านะคะ1ช้อนชาค่ะ ใช้โฟมโกนหนวด5ปื๊ดค่ะ
1 2 3 4 5ต้องเอียงๆนะ
อีกเอียงนิดนึงแล้วก็มูสอีก5นะคะ
1 2 3 4 5
ดีที่มูสเวลาเขาแบบบีบอะเขาต้องคว่ำหัวลงมันก็เลยแบบทำให้มูสออกดีกว่านะเราก็จะใส่น้ำเปล่าลงไป7ช้อนโต๊ะค่ะ
1 2 3 4 5 6
7นะจากนั้นค่ะน้องบอกว่าตีให้ขึ้นฟูเนาะอันนี้ก็ถือว่าฟูแล้วแต่ว่าอันนี้มันอยู่ประมาณระดับนี้นะพี่พายอยากให้ขึ้นมาประมาณนี้นะเดี๋ยวจะตีเลยนะ
ค่อยๆตีนะเดี๋ยวกระเด็นเยอะ
ถ้าได้ทุกคนได้แค่นี้อ่ะไม่ถึงอ่ะแต่ก็เกือบถึงอ่ะแต่ว่าเยอะมากนะเดี๋ยวซูมเข้าไปใกล้ๆให้ นี่ ซูมเข้าไปเนื้อเนียนมากจ้ะแม่จ๋า อู้เนียนมาก โอเคมาขั้นตอนต่อไปนะคะใส่กาวอะไรก่อนกาวน้ำขุ่นใส่กาวน้ำขุ่น3ช้อนโต๊ะค่ะใส่ลงไปในนี้เลยนะ
1 2แล้วก็3
ก็ทำการใส่กาวน้ำใส6ช้อนโต๊ะนะคะ
1 2 3 4 5 6
แค่นี้เองค่ะทุกคนคนก่อนเนาะ น้องก็บอกว่าให้เริ่มใส่สีใส่กลิ่นตอนนี้ไม่ได้บอกว่าใส่เท่าไหร่นะเดี๋ยว Papapha จะใส่กลิ่นสับปะรดสักปื๊ดหนึ่งค่ะให้เขาหอมๆเลย ปื๊ดสองปื๊ด ส่วนสีเหลืองก็จะใส่ประมาณสัก 5-6 หยดปื๊ดเหมือนกันละกัน นี่สีเหลืองนี่คือถือว่าเข้มมากอยู่แล้วนะทุกคนมาลองดูค่ะพายสับปะรดของเราดูว้าวถึงขั้นตอนนี้แล้วเหมือนมากๆค่ะคุณแม่ค่ะ สวยน่าเล่นค่ะลูกจ๋า <laughs> สวยน่าเล่นจริงๆค่ะณจุดๆนี้ สวย สีเหลืองแบบสดมาก สวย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  จากนั้นนะคะเราเติมผงมุกลงไปให้เขาเงานิดหน่อยแต่ไม่สามารถที่จะทำให้เห็นมุกได้เยอะเนาะ ก็ประมาณเท่านี้นะเยอะอยู่ ก็จะทำให้เนื้อสับปะรดของเราเนี่ยมุกค่ะมุกมากยิ่งขึ้นเห็นไหมต้องมองใกล้ๆเห็นไหมคะแต่พอเราคนไปเขาก็จะกลืนไปค่ะทุกคนกลืน โอเค กลืนหายไปแต่ว่ามองใกล้ๆจะเห็นความเป็นมุกอยู่พี่พาก็โอเคอยู่นะถ้าพี่พาเห็นความเป็นมุกอะ โอเคกับน้องอยู่โอเค ต่อไปนะคะใส่กากเพชรพี่พาจะใส่นิดหน่อยแล้วก็จะเอาไว้ใส่ที่หลังด้วยนะคะใส่อย่างนี้โรยไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวที่หลังก็จะมาโรยด้านหน้าอีกทีนึงเพราะมันจะกลืนหายไปค่ะทุกคนดูว้าวตอนคนก็สวย จากนั้นนะคะเราก็ใส่น้ำยาทำสไลม์ Papapha ลงไปเลยอย่าลืมนะคะถ้ามันเป็นกาวน้ำขุ่นเนี่ยเราอาจจะต้องใส่น้ำยาเยอะหน่อยแต่ต้องค่อยๆใส่ค่ะใส่เยอะแต่ค่อยๆใส่เห็นไหม มันจะเหมือนแบบอยู่ๆก็เป็นก้อนอยู่ๆก็เหลวอย่างเงี้ยค่ะมันจะเป็นแบบจับจังหวะยากมากค่ะ อันนี้คือถือว่าเป็นก้อนแต่ยังไม่จับตัวเป็นก้อนแบบไม่ติดมือเนาะ เป็นก้อนแต่ไม่จับตัวเป็นก้อน <laughs> ไม่นะPapaphaพูดอะไรนะ พูดอะไร แบบไม่ติดมือไงอยากไปได้ไงยังรอดไงนะจุดๆนี้ก็ยังรอดไงคะเจ๊ขา ก็ค่อยๆจิบน้ำยาใส่ไปเรื่อยๆจนกว่าจะจับตัวเป็นก้อนนะจ๊ะไปจ้า ทุกคนเราได้แล้วนะคะเนื้อดีจริงๆด้วยค่ะเป็นพายสับปะรดที่เนื้อดีแต่พี่พาคิดว่าเขาฟูใหญ่วิสบึ้มแบบสุดๆเลยค่ะเดี๋ยวเทลงมานะนี่ โอ้โห อยากจะมาทำแบบรุ่นพิเศษให้ทุกคนดูเดี๋ยวจะเอาไว้ทำเป็นปกนะคะนี่เราจะคว่ำถังอันนี้อุ้ยถังนี้ไม่สวยเลยอะ มันจะเป็นรอยไหมอะ คว่ำแล้วให้เขาไหลค่ะทุกคนมันจะเป็นเหมือนลูกสับปะรดจริงๆอันนี้คิดเองเลยนะคิดเมื่อกี้เลย <laughs> พี่พาเพราะว่าถังเนี้ยมันค่อนข้างที่จะลีลี ลีลีข้าวสารสอสระข้าวเปลือกนั่นเอง ใครเคยเล่นบ้าง <laughs> บ้านนอกเกินไปพี่พาไม่เคยเล่นนี่เห็นไหมเห็นไหมมันดูเหมือนเป็นสลามลูกใหญ่เดี๋ยวพอถ่ายโปะออกมานะทุกคนจะตะลึงว่าเฮ้ยอะไรอ่ะเข้าใจปะนี่เราต้องหันมุมที่แบบหมวกกันน็อกหรือเปล่าหรือสับปะรดเอาไว้ชัวร์หมวกกันน็อกแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยคือใหญ่มากอะ <laughs> คือทำหลอกคนดูไงนี่หลอกคนดูให้คลิกเข้ามานะคะอะไรอย่างนี้นะคะสุดยอดไปเลยค่ะพายสับปะรดของเราเยี่ยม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 พี่พาให้10 คะแนนเต็มค่ะ <laughs> เยี่ยมจริงอะไรจริงนะคะดูโอ้ ดูโอ้ พายสับปะรดฉันเก็บก่อนฉันทำเป็นหน้ายิ้มดีกว่าหน้ายิ้มหน้ายิ้มตรงนี้เบี้ยวไปแล้วพี่พา ฟันอันนี้ดัดฟันมานิดหนึ่ง ทำเป็นลูกกระตา นี่ลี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 ลูกกระตาแบบลาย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  <laughs> จมูกเป็นหมู <laughs> เห็นไหมเราจะเล่นยังไงก็ได้เพราะว่ามันเป็นสลามบ้านเราเองนะจ๊ะดูตอนนี้เป็นคนกลัวรูไปแล้วค่ะ ตอนนี้เป็นกบที่เป็นรูไปแล้วนี่นะจ๊ะนี่นะจ๊ะได้ก้อนใหญ่วิสเบิมจริงๆนะโอเคเลิกเล่นอย่างนี้พี่พาติดจริงๆด้วยเห็นปะต้องเอาไปล้างแล้ว ตรงอื่นไม่ติดค่ะ เลิศโอเคถือว่าน้องทำดีมากนะคะนี่ค่ะฟูจริงอะไรจริงนะคะบางสูตรพี่พาบอกแล้วแค่จินตนาการก็อาจจะเป็นได้นะคะไม่จำเป็นต้องไปลองทำเองก็ได้แต่ถ้าจะให้มันแปลกจริงต้องลองทำเองอย่างเช่นอะไรนะที่เราใส่ล่าสุดแล้วแปลกเกลือแร่อะไรอย่างเงี้ย หรือลองมโนว่าเกลือแร่มันอาจจะเป็นก็ได้นะมันก็อาจจะไม่เป็นก็โดนหักคะแนนไปแค่นั้นถ้าแปลกๆพี่ผาก็เลือกอยู่แล้วนะคะโอเคเรียบร้อยแล้วถ้ายังไงเราไปดู Q&A กันเลยค่ะวันนี้น้องถามอะไรป้าพากันบ้างตามดูกันเลยจ้าเนี่ยทุกคนยืดมากๆเลยนะคะแบบว่ายืดนุ่มฟูมากๆเลยชอบมากเลยดู ยืดมากทุกคนสุดยอดสวยด้วยสีสวยมากๆเลยนะคะโอเคมา Q&A ตอนแรกน้องบอกว่าลืมอีกแล้วนะ Q&A ข้อที่1นะคะพี่พาชอบกินอะไรคะถามกว้างมากเลยนะคะขอบอกว่าเวลาถามกรุณาพูดเป็นว่าหวาน ของคาว ไอติมบิงซูรสอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่าชอบกินอะไรอ่ะจริงๆเบ้าค่ะชอบกินหมดเลย <laughs> ไม่งั้นจะอ้วนเหรอนึกออกไหมเคยเห็นคนอ้วนปะล่ะคนอ้วนเขากินได้หมดอ่ะเขาไม่เลือกหรอกินได้หมดผักเผือกอะไรอ่ะแปลกไหมหมูกินแต่ผักยังอ้วนเลยเห็นปะอ๋อเพราะฉะนั้นกินผักก็ไม่ใช่ว่าจะผอมหรอกนะ แล้วจะตอบว่าอะไรประเด็นชอบกินบิงซูค่ะจบ จบปิ๊งเป็นบิงซูสายไหมด้วยนะคะ โอเคคำถามที่2ค่ะพี่พาชอบสกุชชี่อันไหนมากที่สุดคะ เป็นคำถามที่ทุกคนถามกันมาเยอะมากเลยค่ะพี่พาชอบสกุชชี่พีชนะคะพีชค่ะพีชวันนี้เราจะเอาลูกใหญ่ กว่าทุกวันให้ดูค่ะ พีชยังไงก็ชอบหมดแหละจริงๆพีชเล็กพีชใหญ่อะ เพราะมันยังคงมีกลิ่นพีชอยู่เลยค่ะไม่ว่าจะทิ้งไว้นานสักเพียงใดนะคะพีชยังคงเป็นพีชค่ะ ไม่มีขายแล้วเนาะปัจจุบันเนาะไม่มีใครเอานำเข้ามาแล้วค่ะ แพงมากเลยอะ แล้วก็ดีด้วยนุ่มนุ่มมากเดี๋ยว นุ่มฟูสุดๆเลย จากโกขึ้นมาแล้วจากโกมาหาพี่ๆหน่อยเร็ว หาพี่ๆหน่อยเร็ว ไปไหนมาครับผมจากโกไปไหนมาครับ ไปไหนมาครับนี่นะน้องจากโกดำเลยเห็นไหมดำดำหืมคมเข้ม เดี๋ยวนี้นะดื้อนะกวนคนอื่นเขาไปทั่วเลยค่ะเหมือนน้องนมคุงไม่มีผิดถ้าใครอยากติดตามแมว Papapha นะสามารถไปติดตามได้อีกช่องหนึ่งนะคะ Papapha Channel นะคะก็จะมีความแสนซนของน้องๆให้ดูเนาะคำถามสุดท้ายค่ะพี่พาชอบฟังเพลงอะไรที่สุดคะช่วยกันดันนะคะแชร์มาหลายรอบแล้วแต่ไม่มีคนกดใจเลย <laughs> กดใจนะอึกอึกอึกงี้เลยไหมคะกดใจโอเคพี่พาชอบฟังเพลงไหนมากที่สุดหรอจริงๆพี่พาชอบฟังเพลงแรปเนาะถ้าตอนนี้เลยที่ชอบนะขึ้นให้ดูแล้วกันประมาณนี้นะคะของสรันอีกแล้วนะคะฟังบ่อยและร้องตามและ เวลาขึ้นรถทุกครั้งเพลงนี้ต้องมาค่ะเพลงนี้ต้องเปิดค่ะขึ้นให้ดูไปลองฟังดูนะอาจจะได้รู้ว่าพี่พาชอบแรปประมาณนี้นะคะโปรโมทช่องให้เขาด้วยเพราะว่าน้องเป็นคนเก่งแค่ <laughs> เรียบร้อยแล้วนะคะรักกันชอบกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ดีนะคะใกล้จะ30คลิปแล้วทำเป็นซีซั่นสุดท้ายหรือเปล่าอะไรนั้นรอติดตามให้ดีนะคะถ้าไงคลิปนี้ Papapha ไปแล้วนะเจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอนคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆ